เราจะได้รับฟังเรื่องราวเกี่ยวกับโรคที่ไม่ควรจะเกิดและโรคที่หลายๆคนไม่ปรารถนาอยากจะเป็นนะครับนั่นก็คือเรื่องของโรคเบาหวานนั่นเองนะครับและผู้ที่จะมาไขปริศนาในเรื่องของโรคนี้นะครับท่านนั่งอยู่ตรงนี้นะครับท่านรองศาสตราจารย์ดอรอัมไพพันทองครับสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีค่ะอาจารย์เป็นหนึ่งในคณะนักวิจัยของ o p e r a t i ชั b น m ินะครับซึ่งวันนี้เนี่ยอาจารย์จะช่วยเล่าเรื่องของโรคเบาหวานให้เราฟังสาเหตุของโรคเบาหวานคืออะไรครับอาจารย์ครับ สาเหตุของโรคเบาหวานก็คือระดับน้ําตาลในเลือดสูงครับซึ่งถ้าจะถามว่าน้ําตาลในเลือดสูงเกิดจากอะไรได้บ้างอ,อ,อันแรกก็อาจจะเกิดจากกรรมพันธุ์นะฮะซึ่งกรรมพันธุ์เนี่ยมันก็จะถ่ายทอดกันมาเป็นทอดๆใช่ไหมฮะบางที พ่อแม่อาจจะไม่เป็นแต่ปู่ย่าตายายเป็นอาจจะมาลงที่เราก็ได้ค่ะส่วนอีกสาเหตุหนึ่งก็เกิดมาจากพฤติกรรมของคนเราเองนะฮะนั่นก็คือกินดีอยู่ดีเกินไปปล่อยให้ร่างกายมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะฮะไม่ออกกำลังกายนะฮะหรือคนท้องเนี่ยก็มีโอกาสเป็นเบาหวานเหมือนกันนะฮะ เพราะว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งที่แม่จะต้องบำรุงร่างกาย<อ>ถูกไหม<อ>เพื่อลูกอาจจะกินเยอะเกินไป<อ>น้ำหนักเยอะอเพราะฉะนั้นแม่ที่คลอดลูกแล้วน้ำหนักลูกออกมา3,800ถึง4,000กรัมเนี่ยนะฮะอันนี้ก็อาจจะต้องระวังเหมือนกัน,นและสูงที่อาจารย์ว่าเนี่ยมันมีเกณฑ์เป็นตัวเลขไหมครับมีค่ะถ้าโดยปกตินี่ถ้าเราวัดน้ำตาลในเลือด ในตอนเช้าที่เรายังไม่ได้ทานอะไรเลยหมายความว่าอดอะไรตั้งแต่ือคอ8โมง2ทุ่มตอนกลางคืนนะคะแล้วก็ตอนเช้าตื่นขึ้นมา <12 S 2> แล้วก็วม,มาเจาะเลือดวัดตอน8โมงเช้าระ,ระดับน้ําตาลไม่ควรเกิน110นะคะ <110. S 2> เราเราเรียกค่ะนั่นก็คือเราเรียกเป็น fasting blood sugar นั่นก็คืออดอาหารมาะะแล้วผมได้ยินอีกคำหนึ่งก็คือน้ําตาลสะสม Uh, น้ำตาลสะสมมันเป็นเรื่องของ uh, ตัววัดอีกตัวหนึ่งอีกเกณฑ์หนึ่งอีกเกณฑ์หนึ่งนะฮะแต่อันนี้เป็นวิธีวัดง่ายๆที่เราสามารถทำที่บ้านได้ส่วนไอตัวน้ำตาลสะสมนั้นเราต้อง ไป้คุณหมอเป็นคนวัดคุณหมอหรือว่าทางเทคนิคการแพทย์เป็นคนวัดะะซึ่งตัวนั้นมันก็สําคัญเหมือนกันจริงๆแล้วก็สรุปได้ว่าเบาหวานมีมีสาเหตุหลาย,ลายสาเหตุหลายๆสาเหตุค่ะแต่มันจะแบ่งออกเป็นประเภทได้ไหมครับได้ค่ะ,อะตอนนี้เราแบ่งออกเป็นสองประเภทคือประเภทที่1กับประเภทที่สองสหรับประเภทที่1เนี่ยมันเป็นได้ทั้งกรรมพันธ์ นะฮะหรือมีลักษณะผิดปกติของยีนเกิดขึ้น mm hmm. อะไรพวกนี้นะคะหรือระบบภูมิคุ้มกันที่เปลี่ยนแปลงไปนะฮะเบาหวานชนิดที่หนึ่งนี้เป็นชนิดที่เราเรียกว่าพึ่งอินซูลิน mm hmm. คือถ้าเป็นเนี่ยต้องใช้อินซูลินอย่างเดียวในการฉีดทั้งนี้เพราะว่าเราเชื่อว่าระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยไปทำลายเซลล์ที่สร้างอินซูลินคือเบต้าเซลล์ที่ตับอ่อน mm hmm. Uh, โดยปกติถ้าเราได้รับอาหารเนี่ยแล้วก็ได้รับน้ำตาลเข้าสู่เลือดเนี่ยมันจะเกิดการกระตุ้นที่เบต้าเซลล์ของตับอ่อนให้หลั่งอินซูลินทันทีอินซูลินก็จะไปทำงานาอินซูลิน,นลก็จะทำหน้าที่นำน้ำตาลเข้าสู่ <C EL. S 2> เนื้อเยื่อต่างๆเข้าสู่เซลลซึ่งเซลล์ก็จะนำไปใช้สร้างพลังงานหรือสร้างเซลล์ใหม่ๆขึ้น นี่คือภาวะปกติค่ะภาวะปกติพอผิดปกติมันก็คือมันก็คือไม่มีอินซูลิน,น,ลนใช่ไหมฮะ,ะอันนี้ก็ต้องพึ่งอินซูลินอย่างเดียวอันนี้คือประเภทที่หนึ่งค่ะประเภทที่สองะะประเภทที่สองนี่อาจจะเกิดขึ้นทีหลังก็คืออยู่ที่ว่าสภาวะของร่างกายเป็นยังไงโดยปกตินี่จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่ออายุสัก4ี่ขึ้นไปะนะ,ะแต่ว่าอาจจะเกิดขึ้นได้ก็ได้ตั้งแต่อายุ2ี่0ถ้า ไม่ระมัดระวังตัวทานอาหารที่มีไขมันเยอะทานแป้งเยอะแล้วก็ปล่อยให้น้ําหนักตัวเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น uh huh. อันนี้โอกาสเป็นเบาหวานมี uh huh. ประเภทที่นะสองนี่มันเป็นหลักการยังไงคะอาจารย์ประเภทที่สองนี่ไม่พึ่งอินซูลินนั่นก็คือร่างกายเบต้าเซลล์ของตับอ่อนยังปกติสามารถสร้างอินซูลินได uh huh. ้แต่อินซูลินที่ออกมาเนี่ยหลั่งออกมาแล้วมันอาจจะทํางานไม่ได้ หรือสร้างขึ้นมาแล้วมันหลั่งน้อยลงยหรือมันสร้างน้อยก็ได้คือถ้าเซลล์ผิดปกติไปการสร้างอินซูลินน้อยลงมันก็หลั่งน้อยลงซึ่งประเภทที่สองเนี่ยมันไม่ได้พึ่งอินซูลินเราสามารถใช้ยาไปช่วยได้เช่นถ้าสมมติว่าเซลล์ปกติสามารถหลั่งอินซูลินได้ปกติแต่ว่าอินซูลินเนี่ยไม่สามารถนำน้ำตาลเข้าสู่เซลล์ได้เพราะฉะนั้นก็มันก็จะมียาประเภทหนึ่งที่ไปทำให้ ประตูเซลล์เนี่ย uh huh. นะคะไวต่ออินซูลินขึ้นอันนี้ก็เกิดภาวะที่เราเรียกว่าอินซูลินรีสิสแตนคือต,ต้านต่ออินซูลิน uh huh. อันนี้เราก็จะไปทำให้ที่รับอินซูลินตรงนั้นไว,วขึ้นนะฮะ uh huh. หรือเซลล์สร้างอินซูลินได้ตามปกติแต่หลังน้อย uh huh. ก็จะมียาอีกจำพวกหนึง่ง uh huh. ไปกระตุ้นให้มันหลังเพิ่มขึ้น uh huh. นะฮะถ้ามันหลังเพิ่มขึ้นมันก็สามารถนําน้ําตาลเข้าเซลล์ได้รหรือ,อยาอีกประเภทหนึ่งสําหรับคนที่อาการไม่รุนแรงเข้าอาจจะไปป้องกันการดูดซึมของแป้งก็ได้เพราะว่าแป้งมันมาสร้างเป็นน้ําตาลก็เป็นลดการดูดซึมของแป้งเพราะฉะนั้นก็จะลดน้ําตาลในเลือดลงด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเป็นภาวะคนที่มีภาวะเบาหวานเกิดขึ้น ต้องมียาอย่างน้อยหนึ่งก็คือลดระดับน้ำตาลถูกไหมครับใช่ค่ะสองก็อาจจะเป็นอินซูลินหรือเป็นยาในกลุ่มประเภทที่สองที่อาจารย์ว่าใช่ค่ะซึ่งไม่ใช่ยารักษามันก็ไม่ได้รักษาที่ต้นเหตุก็คือมันก็เหมือนรักษาที่ปลายเหตุนั่นแหละลังับระงับคือไปหยุดยั้งในสิ่งที่เราไม่ต้องการก็คือว่าถ้าอย่างนั้นก็คือหมายความว่าคุณก็จะต้องทานยาไปเรื่อยๆไม่มีโอกาสหายขาดอ่า ประเภทที่สองนี่ถ้าสมมุติว่าเกิดจากพฤติกรรมการกินนะฮะครถ้าเราควบคุมอาหารเปลี่ยนพฤติกรรมเปลี่ยนพฤติกรรมออกกําลังกายลดน้ําหนักอ,อันนี้ก็ระดับน้ําตาลก็สามารถลดลงได้นะคะซึ่งถ้ารักษาไปสักพักหนึ่งแล้วก็มีพฤติกรรมที่ดีอย่างนี้ไปเรื่อยๆก็อาจจะหยุดยาได้แล้วประเภทที่หนึ่งครับประเภทที่หนนี่ต้องอาศัยอินซูลินอย่างเดียว คือที่ต้องฉีดใช่ค่ะ, oh. ะแล้วประเภทที่สองเนี่ยถ้าสมมุติเราควบคุมไม่ดีเป็นเรื้อรังไปเรื่อยๆท้ายที่สุดก็ต้องใช้อินซูลินอยู่ดีถ้าอย่างนั้นผมถามถึงความร้ายแรงหรืออันตรายที่เกิดจากภาวะน้ําตาลในเลือดสูงทั้งสองประเภทอาจารย์ค่ะถ้าน้ําตาลในเลือดสูงเนี่ยมันจะมีอาการแทรกซ้อนตามมานะเหมือนที่เราบอกว่า หัวใจเนี่ยเหมือนปั๊มน้ำนะคะทำหน้าที่ปั๊มเลือดออกไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายตั้งแต่ศีรษะจนหลอดปลายเท้านี่มาจากหัวใจที่เดียวเลยนะฮะใช่ค่ะแล้วหลอดเลือดเป็นตัวที่รับแรงดันเหมือนท่อน้ำใช่ไหมคะทีนี้ถ้าสมมุติว่าน้ําตาลในเลือดสูงมันก็เหมือนกับว่าความเข้มข้นของเลือดมันเยอะขึ้นมันก็จะหนืดใช่ไหมคะเพราะฉะนั หัวใจต้องใช้แรงปั๊มเพิ่มขึ้นไหมเพิ่มมากขึ้นค่เพิ่มมากขึ้นหลอดเลือดต้องรับแรงดันเพิ่มขึ้นไหมก็สูงขึ้นก็สูงขึ้นทีนี้หลอดเลือดเนี่ยถ้ารับแรงดันมากขึ้นเนี่ยหลอดเลือดมันจะนําไกลโคโปรตีนชนิดหนึ่งไปสร้างเป็นเบสเมนต์ของเป็นเป็นพื้นของหลอดเลือดทําให้หลอดเลือดหนาขึ้นทีนี้พอหลอดเลือดหนาขึ้นเนี่ยมันจะเปราะแล้วก็แตกง่ายนั้น สาเหตุอันนี้นะคะนอกจากจะทําให้หัวใจต้องทํางานหนักแล้วที่อาจจะเป็นโรคหัวใจตามมามันก็อาจจะตามมาด้วยสาเหตุที่ว่าหลอดเลือดมันเปราะและแตกง่ายแล้วก็อาจจะมีไขมันไปเกาะพอไขมันไปเกาะค่ะเสเลือดอุดตันผลที่ตามมาก็จะมีตั้งแต่สมองเลือดไปเลี้ยงสมองไม่พอระบบประสาทอาจจะทํางานไม่ดีหลอดเลือดที่ไปที่ระบบประสาทไม่ดีใช่ไหมฮะ ก็จะมีอาการชามีอะไรนะคะที่หลอดเลือดหัวใจก็ต้องปั๊มเลือดไปเลี้ยงง่ายๆก็อาจจะเกิดเพราะมีหลอดเลือดติดตันก็อาจจะเกิดการแตกของหลอดเลือดที่นั่นมีเลือดไหลออกมาก็อาจจะทําให้เป็นอมพาตได้แต่ที่เห็นบ่อยๆคือจะปวดตาอ๋อที่ตาก็เหมือนที่หลอดเลือดค่ะที่เราเรียกเบาหวานขึ้นตาก็หลอดเลือดที่ไปเลี้ยงที่ตานะคะมันก็จะเกิดอาการเดียวกันเพราะฉะนั้นก็จะไม่มี อะไรมันก็จะไปทำลายทั้งประสาทตาแล้วก็ทำให้บริเวณนั้นเนี่ยเลือดไปเลี้ยงไม่พอตาก็จะพร่าแผลจะหายช้าแผลหายช้าเพราะว่าน้ำตาลในเลือดสูงถ้ามีบ,บาดแผลปุ๊บ,บน้ำตาลมันเป็นอาหารของเชื้อโรคคร่ะเพราะฉะนั้นอาการที่จะซ่อมแซมอะไรต่างๆมันจะช้าลงเพราะระดับน้ำตาลมันสูงเกินไปถ้าควบคุมไม่ได้มีโอกาสถึงกับเสียชีวิตไหมครับ โอกาสที่จะเสียชีวิตเนี่ยถ้าระดับน้ำตาลสูงขึ้นสูงขึ้นเนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงเป็นคีโตนซึ่งตัวคีโตนตัวเนี้ยมันทำให้ช็อกได้และเสียชีวิตได้อันนี้อันนี้จะรุนแรงนะคะแต่อาการแทรกซ้อนอื่นๆยังมีอีกเยอะเช่นอาการทางไตใช่ไหมคะคหลอดเลือดที่ไปเลี้ยงมันไม่ดีไตไม่ได้รับอาหารก็อาจจะเกิดภาวะโรคไตาตามมานะ มันมันส่วนใหญ่ก็จะตามมาแบบนี้ค่ะเยอะแยะมาเป็นแพ็กเกจเลยเพราะฉะนั้นถ้าใครที่เป็นเบาหวานเนี่ยอาการที่ตามมาอันแรกก็คือความดันครับแล้วก็เส้นเลือดอุดตันแล้วก็ตามมาด้วยโรคไตหัวใจโตหัวใจโตโค่ะแล้วก็พอเป็นโรคไตก็จะบวมน้ำใช่ไหมคะโอ้โหมาเป็นชุดมาเป็นชุดเลยซึ่งทุกวันนี้ยังไม่มี ยารักษาให้หายขาดได้ยารักษาหายขาดเรายังไม่มีผ่าตัดมีไหมฮะผ่าตัดก็ไม่ได้ค่ะเราจะไปผ่าตัดยังไงใช่ไหมคะใช่ไม่หายยังไม่มีวิชาการทางด้านการแพทย์ใดๆที่รักษาได้ที่จะบอกว่าใช้ยานี้แล้วเบาหวานหายยังไม่มียังไม่มีค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไรครับอาจารย์อ่า สิ่งแรกก็คือต้องคอยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดครับนั่นก็คือจะต้องทานยาสม่ำเสมออถ้ารู้ว่าน้ำตาลเกินกว่า1 10ยสิบละใช่ค่ะนั่นเข้าสู่ภาวะเบาหวานแต่ว่าถ้ามันไม่เกินเยอะเนี่ยหมออาจจะไม่ให้ยาแต่อาจจะให้ออกกำลังกายครับแล้วก็ควบคุมอาหารแต่ว่าถ้ามันคุมไม่อยู่ตอนนี้ก็ต้องเริ่มใช้ยาละครับคราวนี้เนี่ยในงานวิจัยของ Operation Bim เนี่ย ผลิตภัณฑ์ของ operation bin เข้าไปทำอะไรกับกับผู้ป่วยโรคเบาหวานได้บ้างาก็อย่างที่เราบอกว่าบางทีเนี่ยอย่างเบาหวานชนิดหนึ่งเนี่ยเรารู้แน่ว่าเป็น อินซูลินต้องเพิ่มอินซูลินค่ะเป็นออโตอิมูนดิซิสนั่นก็คือเป็นโรคแพ้ภูมิตัวเองที่ว่าภูมิคุ้มกันเนี่ยไปทำลายเบต้าเซลล์ใช่ไหมฮะคืออาจจะทำให้เบต้าเซลล์ทำงานน้อยลงน้อยลงแล้วกจ็จนไม่ทำงานจนไม่ทำงานท้ายที่สุดก็มไม่มี ulin, ะะอินซูลินนะฮะบิมก็สามารถเข้าไปปรับระบบภูมิคุ้มกันอันนี้ได้นะ,ะซึ่งก็อาจจะทำให้อาการค่อยคอย Mm hmm. ดีขึ้นดีขึ้นถ้าเป็นประเภทที่สองประเภทที่สองนี่เราเชื่อว่าการเกิดอินซูลินรีสิสแตนหรือการต้านอินซูลินเนี่ยสาเหตุหนึ่งมันมาจากตัว t n f alpha ที่ไปก่อให้เกิดอินซูลินรีสิสแตนตัวนี้ก็เป็นไซโตไคน์ชนิดหนึ่งที่มาจากระบบภูมิคุ้มกันถ้าระบบภูมิคุ้มกันปรับตัวเองให้ได้สมดุล นะภาวะต้านอินซูลินก็ไม่มีอินซูลินก็สามารถนําน้ําตาลเข้าสู่เซลล์ได้ทีนี้อย่างที่บอกว่าระบบภูมิคุ้มกันเนี่เป็นระบบที่ค่อนข้างซับซ้อนเซลล์มีเยอะแยะแล้วก็สารเคมีที่หลั่งออกมามันก็มีเยอะแยะที่มันค่อนข้างซับซ้อนที่เรายังไม่เคลียร์ไม่เคลียร์คัดเลยทีเดียวยังวินิจฉัยชัดเจนลงไปไม่ได้แต่เราพบว่าถ้า ระบบภูมิคุ้มกันเปลี่ยนไปอย่างนี้มันอาจจะก่อให้เกิดอย่างนี้ได้ถ้ารปรับขึ้นมามันอาจจะแก้ไขได้<ะ>จากตรงนี้เนี่ยประสบการณ์ของอาจารย์เองเนี่ยบิมสามารถเข้าไปทําปฏิกิริยากับคนที่ป่วยเปโรคเบาหวานได้ต้องใช้ระยะเวลาสักเท่าไหร่ครับบิมเนี่ยไม่ใช่ยาบิมเป็นอาหารเพราะฉะนั้นบิมเข้าไปปรับระดับภูมิคุ้มกันเพื่อให้ภูมิคุ้มกันเกิดสมดุล อันนี้ต้องใช้เวลาขึ้นอยู่กับพื้นฐานของภูมิคุ้มกันของคนคนนั้นต้นทุนแต่ละคนต้นทุนแต่ละคนไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าบางคนใช้ไปสองอาทิตย์อาจจะเห็นผลบางคนอาจจะต้องหนึ่งเดือนบางคนอาจจะต้องสองเดือนอันนี้แล้วแต่ต้นทุนของเขาอาจารย์ะะบอกเป็นตัวเลขสัดส่วนเป็นเปอร์เซ็นต์ได้ไหมครับว่าโอกาสที่จะกลับมาอยู่ในสภาวะสมดุลหรืออย่างน้อยเนี่ยภาวะน้ําตาลเนี่ยมันเข้าสู่ภาวะปกติได้เนี่ย ไม่น่าจะเกิน2เดือนไม่น่าจะเกิน2เดือนสําหรับคนที่เป็นมากๆจากผู้ป่วยร้อนะฮะจากผู้ป่วยร้อยเปดีขึ้นค่ะไม่น่าจะเกิน2เดือนที่ดีขึ้นเนี่ยที่ว่ามันน่าจะปรับได้ไม่เกิน2เดือนนะขึ้นอยู่กับการใช้ผลิตภัณฑ์ด้วยว่าใช้ตัวไหนตอนนี้เรามีตัวที่เป็นแบบตัวแรกของเราที่เป็นพื้นฐานอันนั้นใช่ไหมฮะตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งใช้เฉพาะเลย สำหรับคนที่เป็นเบาหวานถ้าใช้ตัวที่ใช้เฉพาะสําหรับคนที่เป็นเบาหวานอันนี้ก็จะเห็นผลเร็วฮะอันนี้ก็จะเห็นผลเร็วซึ่งทั้งหมดนี้อย่างที่ย้ํากับคุณผู้ชมไปนะครับว่าเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นโดยคณะนักวิจัยของ o p e r a t รชั b นบินะครับที่นําเอาผลิตภัณฑ์สมุนไพรแล้วก็พืชผลไม้ของไทยเหล่านี้แหละมาพัฒนาให้เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพวันนี้ต้องการกลุ่มคุณอาจารย์มากครับนะครับสวัสดีค่ะ Let's